ดอกกินได้นะคะ อัญชันกินได้ทั้งดอกสด ดอกแห้ง แต่ขอให้ล้างยางให้สะอาด แล้วก็ไม่ต้องกินเยอะมากนะคะ สามถึงห้า ดอกก็พอแล้ว ถ้ากินเป็นผัก หรือไม่เราก็จะเห็นเข้าไปทำเป็นยำ ยำดอกอัญชันสดๆก็มี มันจะได้ความสวยงาม
ในทางยาอัญชันก็มีสรรพคุณหลายด้าน แต่หากใครจะใช้อัญชันเป็นยาควรปรึกษาแพทย์นะครับ
จริงๆแล้วอัญชันถือเป็นสมุนไพรที่เป็นโทษค่อนข้างน้อยค่ะส่วนใหญ่เขาจะเป็นประโยชน์กับร่างกายอยู่แล้ว ถ้าเราบริโภคเป็นนะคะ เลือกดื่ม เลือกกิน ถ้าใช้เป็นยาก็ขอให้สอบถามกับแพทย์แผนไทย แผนไทยประยุกต์นิดนึงนะคะ แต่ถ้าใช้เป็นอาหารผสมอาหารผสมเครื่องดื่มเนี่ย เราก็สามารถทำรับประทานได้เลย เพราะว่ามันคงจะไม่กินเยอะอยู่แล้ว
ถ้าคุณกินเป็นอาหารในปริมาณปกติ แล้วก็ไม่กินติดต่อกันเยอะมากเนี่ยโรคที่กล่าวมาเนี่ยมันแทบจะไม่มีผลกระทบอะไรเลย แต่ในกรณีที่เราเป็นเยอะและเรามีความคาดหวังว่าอัญชันเนี่ยมันจะไปทดแทนยาแผนปัจจุบันหรือไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยต้องระวังเพราะมันอาจจะเกิดอันตรายจากความรู้เท่าไม่ถึงการจากยาตีกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเรากินเพื่อสุขภาพก็เน้นเป็นอาหารเครื่องดื่ม เป็นยาก็เน้นย้ำว่าปรึกษาแพทย์แผนไทย แผนไทยประยุกต์ก่อน เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง